สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดแพ็ค Serie A อิตาลีที่เจเล็งๆไว้นะคะ ก็คือคูลิบาลีค่ะ เปิดได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ เช่นเคยค่ะ การันตีว่าเราจะไม่ได้ตัวซ้ำแน่นอนค่ะ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ กดเลย ดูว่าคนแรกของเจนจะเป็นใครนะคะ ปึ๊บ มาแล้วมาแล้ว Serie A อิตาลีกี่ดาว 5 ดาว เบอร์อะไร เบอร์ 8 ค่ะ โตนาลี่ค่ะ คนแรกจะได้พี่โตนาลี่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูคนที่ 2 คุณจะเปิดได้ใครนะ จะเป็นใคร จะเป็นพี่คูลิบาลีหรือเปล่า Serie A อิตาลี 5 ดาว เบอร์อะไร ปึ๊บเบอร์ 26 ค่ะ คูลิบาลีโอ้ยเรียกชื่อก็มาเลยนะคะ อ่ะโอเค ได้อย่างที่ต้องการแล้วนะคะ คนสุดท้ายค่ะ มาดูว่าเจนจะเปิดได้ใครนะ เรียกชื่อก็มาเลยนะคะ มา คนสุดท้าย จะเป็นใคร ท่านแทน มา Serie A อิตาลี ปึ๊บ 5 ดาว พอมพามเบอร์ 25 ค่ะ เบลาดี้นะคะ ตรึง ชึง ปึ๊บ ค่ะเจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากได้พี่คูลิบาลี พี่คูลิบาลีก็มานะคะ สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย